ครับคณะภาษาและวัฒนธรรมจีนนะครับคณะเราก็ได้ก่อตั้งมาแล้ว สี่ ปี ซึ่งเราได้ พัฒนาการมาจากคณะมนุษยศาสตร์ ศิลปศาสตร์ และปัจจุบันมาเป็นคณะภาษาและวัฒนธรรมจีนนะครับ ปัจจุบันเรามีอยู่ สอง หลักสูตร คือหลักสูตร หนึ่งห้าหนึ่ง ก็คือหลักสูตรภาษาจีนนะครับ แล้วก็อีกหลักสูตรหนึ่ง หนึ่งห้าสอง หลักสูตรภาษาและวัฒนธรรมจีน จริงๆแล้วคณะนี้เรายังมีหลักสูตรปริญญาโทด้วยนะครับ อีก สาม หลักสูตรนะครับ แล้วก็ปริญญาเอกด้วย แต่ขอแนะนำหลักสูตรปริญญาตรีนะครับ ถ้าน้องๆสนใจมาเรียนคณะเรานะครับ ผู้ที่สนใจในเรื่องของธุรกิจหรือเรื่องของการใช้ภาษานะครับ ก็เลือกภาษาจีน หนึ่งห้าหนึ่ง ส่วนที่สนใจในด้านด้านภาษาและวัฒนธรรมจีนนะครับ ก็เลือก หนึ่งห้าสอง ก็อยากให้เชิญชวนน้องๆมาเลือกคณะเรานะครับ เพราะถ้าคิดว่าจะเรียนภาษาจีนก็ต้องมาเลือกเรียนที่คณะภาษาและวัฒนธรรมจีนมหาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติของเราครับ
น้องๆครับ ตอนนี้ผมอยู่กับท่านคณบดีคณะภาษาและวัฒนธรรมจีนครับ อาจารย์สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวรบกวนอาจารย์แนะนำตัวให้น้องๆรู้จักนิดนึงครับอาจารย์ครับ
ค่ะค่ะค่ะ大家好，我是刘丽芳，中国语言文化学院的院长。เอ่อดิฉันชื่อพรพันธ์นะคะ รองศาสตราจารย์ดรพรพันธ์จันทโลนานนท์คณบดีของคณะภาษาและวัฒนธรรมจีนค่ะ
โอ้อาจารย์เสียงภาษาจีนอาจารย์เพราะมากเลยครับอาจารย์ <laughs> นะครับอาจารย์
พอดีพูดเป็นภาษาธรรมดาไปแล้วอะ
<laughs> โอเคครับ อาจารย์มาเรื่องแรกก่อนเลยอยากคุยอาจารย์ก็คือ
ค่ะ
จบในคณะสาขานี่อาจารย์น้องๆจบไปทำงานเกี่ยวกับอะไรยังไงบ้างฮะอาจารย์
ค่ะ โอ้ต้องเรียนอาจารย์ว่านักศึกษาของเรานะ ไม่เคยมีใครตกงานนะ
ครับ
ต้องเรียนตามตรงเพราะว่าเนื่องจากว่าอาจจะเป็นเพราะว่าความต้องการของตลาด ในสังคมบ้านเราอะนะคะ
ครับ
นักศึกษาที่จบออกไปก็จะไปทำงานหลายที่มีทั้งไปสอนหนังสือทำงานบริษัทต่างประเทศนะคะแล้วก็
ครับ
สายการบิน แล้วแล้วก็บางบางคนอาจจะไปทำทัวร์บ้างที่เขาหารายได้พิเศษนะคะ
ครับ อื
ทำล่ามเป็นรายได้พิเศษนะคะ
ม ครับ จะพูดถึงภาษาและวัฒนธรรม แสดงว่าไม่ได้เรียนเฉพาะแค่ในเรื่องของภาษาอย่างเดียว
ค่ะเพราะว่าเรามีอยู่สองหลักสูตรนะคะเรามีหลักสูตรภาษาจีนแล้วอีกอันหนึงก็คือหลักสูตรภาษาและวัฒนธรรมจีนค่ะ
ครับครับ ครับ
ค่ะ
ครับ ซึ่งส่วนนี้เองนอกจากภาษาแล้ว มีการเจาะลึกในเรื่องของวัฒนธรรมไปด้วย
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะครับ มัน มัน มันทำไมต้องมาสองอันรวมกันด้วยฮะอาจารย์
ค่ะ คืออาจารย์ขามันต้องอย่างนี้นะคะการเรียนภาษาไม่ว่าจะเป็นภาษาอะไรก็ตามเนี่ยต้องไปคู่กับวัฒนธรรมนะคะ
อืมครับ
ถ้าสมมุติว่าเราเรียนภาษาอะไรแต่ว่าเราไม่ได้เข้าใจวัฒนธรรมนั้นๆน่ะจะทำให้เราเรียนภาษาได้ไม่ดีเท่าที่ควรแล้วเวลานำไปใช้ก็จะใช้อย่างไม่ค่อยถูกต้องด้วยค่ะ
ครับอาจารย์
อย่างเช่นภาษาจีนเนี่ยนะคะถามเด็กว่าอายุเท่าไหร่แล้วไปถามผู้ใหญ่อายุเท่าไหร่เนี่ยมันมันไม่เหมือนกันภาษาที่ใช้ก็ไม่เหมือนกันแล้วนะคะ
อ๋อ หมายความว่าผมจะถามแบบเดียวกันเนี่ยก็
เออ ไม่ได้ค่ะไม่ได้เลยค่ะไม่ได้เลย
อ๋อนี่คือส่วนหนึ่งถ้าเกิดเราเข้าใจจุดเล็กๆน้อยๆแบบนี้ทำให้การดำเนินธุรกิจหรือการสื่อสาร
ค่ะค่ะค่ะ ถูกต้อง
อ๋อดีขึ้น
อาจารย์ต้องอย่าลืมว่าธุรกิจทุกวันนี้นะคะการพูดการจารวมทั้งวัฒนธรรมเนี่ยมันต้องมาด้วยกันตลอดแม้กระทั่งมีสมมติว่าบริษัทนี้เชิญอาจารย์ไปทานข้าวด้วยเพื่อจะร่วมงานทางธุรกิจแต่มารยาททางในการรับประทานอาหารของอาจารย์เนี่ยไม่เข้าใจคนจีนเลยเนี่ยนะคะหรือไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
ครับ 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 อ๋อ ครับ เช่นอะไรบ้างอาจารย์พอจะยกตัวอย่าง
อย่างเช่นอย่างเช่นเออการถือตะเกียบเราก็ไม่ว่ากันนะเพราะว่าเดี๋ยวสมัยนี้จะใช้ช้อนกับส้อมได้ใช่ไหมฮะแต่ในการวางช้อนส้อมที่ไม่เป็นระเบียบหรือว่าในการวางตะเกียบที่ไม่เป็นระเบียบ
ครับ อ๋อครับ ครับ อ
ใช้ปลายื ตะเกียบชี้ไปอีกที่หนึ่งประมาณนี้นะคะ
ม หรือชี้ไปตรงๆลูกค้านี่อ๋อ
มัน อ๋อเนี่ยค่ะมันจะให้ความหมายชี้ไปตรงเจ้าของที่เขาคงจะมาเชิญเราที่เขาจะมาร่วมทุนกับเราเนี่ยเขาคงมองโอ้คนนี้ทำไมไม่มีวัฒนธรรมเลยนะเพราะฉะนั้นวัฒนธรรมเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเลยนะคะ
จะ จะซื้อละ ครับครับ อื ม ครับ
ในการที่เราจะติดต่อธุรกิจกับใครหรือแม้จะพูดจากับใครก็ตามอย่าให้เขามองว่าเรานี่ไม่รู้เรื่องวัฒนธรรมอะไรของเขาเลยค่ะ
อื มซึ่งสำคัญนะฮะอาจารย์ครับอาจารย์งั้นเข้ามาที่การเรียนบ้างฮะอาจารย์
สำคัญมากที่สุดเลยค่ะ
แต่ละชั้นปีน้องๆจะต้องเรียนหรือเจออะไรไงบ้างครับ
ค่ะ เขาก็เรียนความยากง่ายตามลำดับนะคะตามลำดับของชั้นที่เราจัดให้นะคะ
ครับ ครับ
ตอนนี้เนื่องจากว่ามหาวิทยาลัยของเราเนี่ยเน้นว่านักศึกษาจะต้องรู้ภาษาอังกฤษ
ครับ
กับภาษาจีนมากขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็จะมีจัด extra course สำหรับนักศึกษาจะให้เด็กที่เริ่มเข้ามาว่าเขาจะเลือกเรียนภาษาจีนด้วยไหมหรือเรียนภาษาอังกฤษด้วยไหมเราจะมีกำหนดเอ่อื
อ ม
เอ่อเรียกว่าอะไรคะแนนสำหรับภาษาอังกฤษว่าต้องเท่าไหร่แล้วภาษาจีนจะต้องสอบ
ครับ ครับ
เอช เอส เค ประมาณขนาดไหน
ครับ
ถ้าใครเข้ามาแล้วภาษาจีนดีแล้วอาจจะไม่ต้องเรียนกี่วิชาอะไรประมาณนี้นะคะ
ครับ
เราก็จะมีให้เด็กเรียบร้อยค่ะ
อันนี้คือพื้นฐาน
ค่ะใช่
ด้านภาษาวัฒนธรรมที่ที่เรียน
ใช่
นอกจากเรียนในประเทศมีไปต่างไปต่างประเทศไหมอาจารย์
ค่ะค่ะเพราะว่าของเราจะมีจุดเด่นอันหนึงก็คือพอนักศึกษาอยู่ปีสาม
ครับ ครับ
นักศึกษาก็ต้องไปเรียนที่ต่างประเทศอันนี้ก็เนื่องจากว่าเรามี
ครับ
เอ็ม โอ ยู กับมหาลัยประเทศจีนเนี่ยเยอะมากที่ว่าต่างประเทศนี่คือประเทศจีนนะคะ
จีนครับ โอเคครับอาจารย์หมายความว่าปีสามเนี่ยไปไป
คือประเทศจีน ค่ะเด็กอยู่ที่นู่นทั้งปีเลยค่ะนักศึกษาอยู่นี่ทั้งปีเลยค่ะเพราะฉะนั้นเมื่อเขาอยู่
โอ้
เราต้องคิดว่าสิ่งแวดล้อมทางภาษาแม้ว่าเราจะสร้างยังไงก็ตามนะคะ
ครับ
อาจจะไม่ได้ดีเหมือนอย่างกับที่นักศึกษาไปอยู่ในที่ประเทศนั้นๆเลยอ่ะ
ครับอาจารย์
ซึ่งเขาไปอยู่ประมาณหนึ่งปีกลับมาเนี่ยเขาก็จะได้ภาษาดีมากรวมทั้งเรียนรู้วัฒนธรรมจีนมาด้วยค่ะ
ครับโอเคครับปีหนึ่งปีสอง
ค่ะ ค่ะ
มีพื้นฐานได้ละปีสามไปเจอของจริงที่ประเทศจีนป
ค่ะ ไปเลยค่ะไปเจอของจริงค่ะ
ีสี่กลับมาละอาจารย์
กลับมาค่ะพอกลับมาก็เรียนเรียนกับเราเทอมหนึ่งอีกเทอมสุดท้ายเราก็จะจัดให้นักศึกษาซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากอันนี้ดิฉันเห็นว่าเป็นสิ่งที่ดีมากกับ
ครับ
กับนักศึกษานะคะเราจะจัดมีสหกิจศึกษา
ครับ
ซึ่งคณะเราก็มีรองคณบดีสองท่านดูแลอยู่
ครับ
คืออาจารย์ไพศาลกับอาจารย์ดรธเนศท่านดูแลตรงนี้นะคะก็จะอธิบายให้นักศึกษาฟังว่าในบ้านเราเนี่ยมีธุรกิจอะไรบ้างที่เหมาะกับนักศึกษาบางคนไปฝึกอย่างเช่นไปฝึกสายการบินก่อนที่เขาจะไปฝึกก็ต้องมาให้เรามาลงนามก่อนนะว่าไปฝึกเสร็จปั๊บเนี่ยไปไปฝึกเสร็จปั๊บเขาบอกว่าพอคุณจบคุณต้องไปหางานที่ไหนนะคุณมาที่สายการบินนี่เลย
อืม ครับ อืมครับอาจารย์
ส่วนมากเด็กก็จะได้งานตรงนั้นนะคะ
อ๋อโอเคอาจารย์
ค่ะแล้วก็บางทีก็ไปบริษัทต่างประเทศอะไรเงี้ยค่ะ
ครับอาจารย์อาจารย์สุดท้าย
ค่ะ
ถ้าเกิดกลับมาที่ตัวของน้องๆบ้างที่จะมาเรียนอาจารย์ผมจะรู้จักตัวเองได้ไงว่าผมมาเหมาะกับการเรียนในสาขานี้อาจารย์
ค่ะ คือตรงนี้เราเราเราจะคิดว่าใครเหมาะหรือไม่เหมาะนี่คงไม่ได้นะ
ครับ ครับ
สมัยก่อนเราเคยคิดว่าภาษาจีนควรจะเป็นลูกหลานจีนเรียนแต่มันกลับตาลปัตรค่ะทุกวันนี้ไม่ใช่เลย
ครับ อื มครับ
อย่างเช่นเรามองเห็นอย่างมหาลัยอื่นสมัยก่อนที่ฉันอยู่อีกที่อีกมหาลัยหนึ่งเนี่ยนะจะเห็นว่านักศึกษาที่มาเรียนเนี่ยเด็กอิสลามเต็มไปหมด
ครับ
ถามว่าทำไมเขามาเรียนที่นี่เยอะแยะเรียนภาษาจีนทำไมเขาบอกว่าเขาจะไปทำการค้ากับ
อ
ยูนนานเพืราะยูนนานจะมีกลุ่มอิสลามอยู่เยอะเลยเพราะฉะนั้นลูกหลานไทยก็มาเรียนภาษาจีนเยอะขึ้นทุกวันนี้ภาษาจีนเป็นภาษาสากลนะคะเพราะฉะนั้นเราไม่
ม ครับ ครับอาจารย์
limit เลยว่าใครจะเหมาะหรือไม่เหมาะทุกคนเรียนได้เพราะว่าคณะของเราสองหลักสูตรที่ว่านี้จะเริ่มจากหลิงฉีเตียนก็คือว่าเริ่มจากคนที่ไม่รู้อะไรเลย
ครับ ครับ
มาเรียนขอให้คุณวางใจเรานะ
อืมครับ
มา drop ลูกคุณไว้ที่เราเนี่ยแล้วดิฉันพูดอย่างเต็มเต็มปากเต็มคำว่าอาจารย์ในคณะทุกท่าน
ครับ
ในคณะเนี่ยนะถึงแม้อาจารย์จะไม่ได้มีมากมายก่ายกองนะแต่เรามีอาจารย์จีนกับอาจารย์ไทยเนี่ยจำนวนเท่าๆกันเนี่ยอาจารย์ทุกท่านให้ความรักกับลูกศิษย์อย่างมากและเอาใจใส่มากดิฉันจะชื่นชมอาจารย์ทุกท่านเวลาที่เดินผ่านไปในบูธของท่านอาจารย์เห็นนักศึกษามาฝึกดริล
ครับ ครับ ครับ
อ่านภาษาจีนให้อาจารย์ฟังให้มาสอบอะไรเงี้ยค่ะ
อืมครับ
เด็กก็จะเก่งโดยอัตโนมัติบางทีเราเดินไปทานอาหารเราไม่รู้นักศึกษาไม่รู้หรอกว่า
โอ้ ครับ
ว่าเราเป็นอาจารย์หรือเป็นอะไรเขาก็จะคุยภาษาจีนกันว่านี่
ครับอาจารย์
เธอฟังสิฉันออกเสียงนี้ถูกต้องหรือเปล่าเราก็แอบ
<laughs> แสดงว่ามีการ
ดีใจเออเราก็แอบดีใจนิดๆ
มีการแบบว่าออกเสียงหรือว่าอาจารย์ก็แบบสังเกตสังสังเกตน้องๆด้วย
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ คือพอดีเดินผ่านหลายรอบนะเห็นเขาเราก็รู้สึกดีใจว่าเออลูกศิษย์เราก็เพราะอาจารย์เราเอาจริงเอาจังไงคะ
ครับ ครับโอ้
อาจารย์ทุกท่านเอาจริงเอาจังในการสอนมากค่ะดิฉันยังขอบคุณอาจารย์ทุกท่านในคณะนะคะให้วางใจเราเอาลูกมา
ครับ ครับอาจารย์
drop ไว้ที่นี่ทั้งที่ลูกไม่รู้ภาษาจีนเลยนะ
ครับ
แล้วลูกจะเก่งเมื่อออกไปจบไปลูกของท่านจะพูดภาษาจีนเราเรียนรู้วัฒนธรรมจีนได้ด้วยค่ะ
โอเคครับ ครับโอ้ครับอาจารย์ครับวันนี้โอ้โหแบบเต็มอิ่มเลยนะฮะหลายๆเรื่องที่เจาะลึกวันนี้นะครับน้องๆคนไหนที่สนใจด้านภาษานะครับบวกวัฒนธรรมนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
จะเปิดโอกาสกว้างสู่นะครับธุรกิจจีนนี่คือระดับโลกอยู่แล้วนะครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากไว้มีโอกาสผมแวะมาคุยอาจารย์ใหม่อาจารย์สวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ ค่ะค่ะค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะโอเคค่ะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
น้องๆ คะ ใครสนใจที่อยากจะฟัง พูด อ่าน เขียนทางด้านภาษาจีนนะคะ พี่แนะนำนะคะ สาขาของเราสาขาวิชาภาษาจีนนะคะ และยังมีกิจกรรมเสริมการเรียนอีกมากมาย คณะวิชาของเรานะคะ เรียนและอยู่อย่างเป็นครอบครัวครอบครัวใหญ่นะคะ
พี่เรียนอยู่สาขาภาษาและวัฒนธรรมจีน โดยพี่เรียนภาษาจีนและวัฒนธรรมจีนควบคู่กันไป เช่น การตัดกระดาษจีน การถักเชือกจีน พู่กันจีน ดนตรีจีน และการวาดรูปจีน และพี่ยังได้ไปศึกษาต่อที่ประเทศจีนเป็นระยะเวลาหนึ่งปี ทำให้พี่เข้าใจในวัฒนธรรมจีนมากยิ่งขึ้น
เราซื้อเป็นศิษย์เก่าและปัจจุบันดำรงตำแหน่งอาจารย์ประจำคณะภาษาและวัฒนธรรมจีนค่ะ อยากรู้ไหมคะว่าทำไมถึงเลือกเรียนภาษาจีน อยากจะบอกว่าในตอนนั้นที่ได้เลือกเรียนภาษาจีนนะคะ เพราะถือว่าภาษาจีนเป็นภาษาที่สำคัญ และถือว่าถ้ามีภาษาจีนจะถือว่าเป็นโอกาสสำคัญอย่างยิ่ง เราเริ่มเรียนภาษาจีนจากการที่ไม่มีพื้นฐานอะไรเลย แต่สามารถเรียนจบปริญญาตรีในระยะเวลา สี่ ปี และได้รับเกียรตินิยมอันดับสองด้วยนะคะ หลังจากจบปริญญาตรีแล้วได้ไปศึกษาต่อปริญญาโทเป็นเวลา สอง ปี และได้โอกาสที่ดีจากมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติ ได้กลับมาเป็นอาจารย์ประจำคณะค่ะ อยากจะขอเชิญชวนนะคะว่าน้องๆคนไหนที่ไม่มีพื้นฐานภาษาจีน แต่สามารถเรียนจบกับเราได้ค่ะ เพียงแค่มีความตั้งใจนะคะ ขออย่างเดียวจริงๆค่ะ ตั้งใจเรียนสามารถเรียนจบคณะนี้ได้อย่างแน่นอนค่ะ